ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ผม ซึ่งเดินทางเนาะมาจากสกลนครไปถ่ายทำคลิปหลายๆที่ พอดี พอดีผมมาจากทางนู้นซึ่งมันเป็นทางขึ้นเขาขึ้นชันมากๆขึ้นนู้นนู่นขึ้นไปเรื่อยๆเนี้ยเนี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นถนนอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ปาดลงมาข้างล่างนี้ คือมันชันมากๆนะครับ แล้วผมก็ลงมาถึงจุดนี้ปุ๊บพอดีมาเจอศาลใหม่นะครับท่านผู้ชมเด้อ เจอศาลใหม่เลขมักจะเข้านะ ตรงสถานที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมคืออุทยานแห่งชาติภูผาเหล็กนะครับ
มองนี้เป็นเขาอีหยังเกาะ
น่าจะภูผาเหล็ก นะครับ ก็วันนี้มากับทางช่องมาวินชาแนลนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ว่าวินเป็นแล้วก็พอๆนี่
โอ้ศาลไม่เป็นเหตุอัศจรรย์เลยเด้อน้องหมาม
แมนแมนแมนถูกต้อง
แล้วก็เป็นศาลที่ลงจากจากเขาภูผาเหล็ก
เขาสั้นเนาะ
เขาสั้น
สั้นแห้ง
แล้วก็โค้งที่ลงมาในโค้งเป็นโค้งหักศอกหน้าขวาอ่ะ
หักศอกเลยนะครับจริงๆ
เป็นตะยานแห้งครับ
แมน
พอมันหักศอก
เบื้องหันมดมอเตอร์ไซค์ขี่กันไปก็ยังเส้นเกียร์อยู่
โอ้
แม่น <coughs> เอ้า
บิด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจ่ายสดเลยล่ะว่าไส้เขาบ
ดานมาสั่น
บ่
ริเส้น
อ๋อโอเคโอเคครับ
แต่ว่า
คนละเส้นกัน
น้องอาม
ฮะ
มาเจอศาลใหม่
นี่ก็
มาเจอศาลใหม่
เลยมันจะเข้า
เลขมัน
เลยมันจะเข้า
เลขมักสิเข้าเนาะ
อืมเดี๋ยวผม
เป็นศาลชื่อย่ามณีอัปสร
ตอนนี้ ผมกำลังหา
หรือย่าเพีย
หาไฟฉายอยู่
นะครับ
ไฟไฟอยู่นี่
อ่า
อืม
นั่นมืดแล้ว
นะครับ นะครับช่วงหัวค่ำนะครับท่านผู้ชมนะ
ไฟไฟ ค่ะท่านผู้ชม ไฟอยู่ในกับตะกร้าบ่
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ อ่า
เดี๋ยว
อ่าวันนี้เอาเอาทะเบียนรถคันนี้มาเหมือนเดิม
เอาทะเบียนรถ เอารถคันนี้มา
เอาทะเบียนรถมา
หนึ่งขอนอหกแปดหกเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับผมท่านผู้ชม
หาไฟก่อนเนาะค่ะ
ศาลใหม่นะครับเลขมักจะเข้าเลขมักจะปังเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นี่ ชื่อศาลย่ามณีอัปสรหรือวงเล็บว่า ย่าเพีย นะครับ อ่า นี่ครับผมท่านผู้ชม คือถ้ามาขอครั้งแรกท่านผู้ชม ให้ดูด้วยว่า เลขมักจะเข้ามักจะปังแน่นอน แต่มีรูปน้องกุมารนะครับ
ทะเบียนรถอีกแล้ว
เห็นปะ
เอา ไปหาทะเบียนรถไม่เห็น
นะครับผม
โอ้ยอยู่ตรงนี้เองนะคะ
ขอกราบไหว้บอกกล่าวเพิ่นเลยเด้อ นะครับนี่ นี่นี่คือศาลศาลศาลเพิ่น นะครับนี่ จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อืม จะเบิ้งรถก็ขึ้นเขาคุณนะ คุณคุณคุณขึ้นไปเรื่อยๆเออ มันต้องรถกำลังดีเด้ถ้ารถกำลังไม่ดีขึ้นไม่ได้เด้ นะครับ
ศาลย่า
อ่า
ก่อนศาลย่า
นี่คา คาถาบูชา ย่ามณีอับสรหรือย่าเพียนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปดูด้านหลังศาลคอนเดอร์นะครับ
เจอศาลใหม่นะคะ
นี่ครับผมท่านผู้ชม
เจอศาลใหม่เพิ่นมักสิให้โชคให้ลาภ
ย่าเอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภย่าเด้อ โอ้นี่ท่านผู้ชมนี่บ่ เดี๋ยวผมขอโทษขออภัยนะ
มีรูปย่าบ่ไอ้อาม
มีอยู่
รูปปั้นเพิ่นนะ
แมนแมนแมน
ใช่
นี่ครับผมย่าเพียครับผม เอออ๋อ
โอ้เพิ่นคืออยู่ในแต่
เพิ่นอยู่ในเพิ่นอยู่ในมันมาเบิ่งนี่ล่ะ
แม่นเพิ่นอยู่บ่
แมนเพิ่นอยู่
อืม
อาวินมีรูปพร้อม อยู่ข้างในเลยอาต่อย อุ้ย ท่านผู้ชมเพิ่งมาครั้งแรกเลยนะมาเจอครั้งแรกเลยลงเขามันก็เจอตรงนี้เลย นะครับ นี่นี่เวลาลงลงมามาท่านผู้ชม ลงจากเขามา อ่า
โอ้ลงจากเขามาก
นะครับ
สั้น
มันชันมากๆแล้วก็ชันแรงนะครับครับผมอ่าเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผม อ่า เห็นไหม คนเขาเข้ามาขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าอ่าจะเบิ่งเบิ่งรถคันนี้เด้อรถคันนี้จะขึ้นได้ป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 ะเส้นเกียร์ปะเส้นเกียร์ปะ นั่นน่ะเส้นเกียร์แล้วหนึ่งสองสาม ขึ้นปะค่อยได้ท่านผู้ชม พูดไหนมาปะพูดน่ะ มันต้องทรงแห้งๆเด้ อืม นี่พีคตรงไหนท่านผู้ชมมีคนมากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภคือ ที่ต้นมะขามตรงนี้เลย
แป้งพร้อม
มีคนมาลูบแปลงท่านผู้ชม
แสดงว่า แสดงว่าเขามาลูบแป้งเราเลขเลขเลขเขาตัวนี้ไอ้อาม
เลขต้องเข่าต้องปัง แมน
แสดงว่าต้นบักขามตัวนี้นี่ให้เลขแม่น
แมน จริงๆ
อ๋อมี
อืม
นี่
มีคนมาลูบแป้งขอโชคขอลาภที่ต้นมะขามนี้ครับ
มาลูบแป้งขอ อืม
เห็น
ถ้า อันนี้เอาตรงๆนะสะดุดไปลงไปไม่ได้นะกิ้งกุลุนเลยนะ
โอ้กิ้งเลยนะครับนี่
เออกิ้งกุลุนเลยผมบอกได้นะ
สั้นนะครับสั้นจริงๆเลยครับ
อ่า นี่ท่านผู้ชมเสียวเลยเนี่ยดูดิ
เป็นหนึ่งเจ็ดสอง
นี่เห็นไหมข้างหลัง ข้างหลังด้านด้านศาลยาเป็นเหวลงไปนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นเหวลึกลงไปเลย อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มากราบมาไหว้มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ที่ศาลย่าเพียนะครับหรือว่า ศาลย่ามณีอับสรนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็มากราบมาขอโชคกันนะครับที่หน้าแห่งเขาภูผาเหล็กนะครับผมนะที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่า นะครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไป
นะครับ
เตรียมของ
รอบๆกับที่บ่มีอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นเขตกาฬสินธุ์
ไม่มีวันที่นะ มีวันที่หรือเปล่า
อักษรนะคะท่านผู้ชมหรือว่าย่าเพียนะ
มีวันที่พศบอก
พศวันที่
พศที่สร้างศาลให้เห็
แสดงมีคนมากราบมาไหว้เยอะถึงได้มี น้ำแดงเยอะมากๆนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ดูด้านหลังด้วยเด้อนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ อ่า โอ้ด้านหลังนะครับจะเป็นประมาณนี้ อืม โอ้เห็นเลขมากลางด้วย ศูนย์หก ตรงนั้นเป็นขีดหนึ่งศูนย์หก อืม นะครับ อืม รถกันขึ้นเขาขึ้นเขาสั้นเลยครับท่านผู้ชม เขาสั้นมากๆเลยสูงด้วย อืมอืม อ่า เขาชันมากๆดูดิจากตรงพื้นนี่สูงๆละ ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยว มาขอโชคขอลาภกันนะครับกับศาลย่ามณีอับสรหรือว่าย่าเพียนะครับผมไปครับผม
ครับ
ครับผมครับผมสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
อีก
ะ
ครับท่านผู้ชม
รอบนะครับท่านผู้ชม
สวัสดี
นะครับ
ค่ะสวัสดี
ทั้งสี่ช่อง
อ่า
ทั้ง
เลยนะครับ
ค่ะสวัสดีเอฟซีทุกทุกท่านเลยนะคะ
สี่ช่องเลยนะคะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมครับซึ่งมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะ ผมก็เลยจับ จี พี เอส หลังจากที่เราเดินทางมาจากสกลเนาะ
แม่น
เดินทางมาเรื่อยถ่ายทำคลิป
อืม
เฮ้ยอ่ะ
มาเรื่อย
อืม
นะครับเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
คือว่าจังสัน
ขึ้นเอาขึ้น
เดี๋ยวเด้อ
อืม
มันมีอยู่สามโต
อืม
ก็ที่ให้สามโตบ่ เอาจังสี่ซะ ทูบนี่แปลกที่สุด นี่
อืมเอาเอามา
เป็นหยังคือวางใส่
ตัวตัวเหลือเอาเอามาที่
เพราะว่า คือจังเพิ่นเพิ่นบักไว้
เออ
บ่
อืม นะครับคือไม่ใช่เป็นเรื่องบังเอิญนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
เออตัวเนี้ยนะ
คือ คือเส้นทางตรงเนี้ย
นี่นี่
ผมครับครับครับเหมือนเคยไหมไม่เคยมาเลยนะอ่าเหมือนไม่เคยมาแล้วก็ พอดีหลังจากลงเขามาซึ่งมันเขาสูงชันมากๆเออแล้วก็มาเจอศาลตรงนี้
อืม เขาหักศอกเลย
ย่าเพียหรือย่ามณีอับสร
ค่ะ
ตามตาตึงเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมแบบว่า
นะครับ คือเห็นเลยเนาะเห็นเลย
แม่นศาลเพิ่นเด่นแห้งนะคะท่านผู้ชม
เออ เด่นมากๆนะครับ
ศาลเด่นมาก
แล้วอยากจะบอกว่า
อุ๊ย
อืม
น้ำเฮีย
อืม
มาขอโชคขอลาภที่ศาลตรงนี้อาวิน
อืม
ศาลใหม่เป็นยังไง
เลขมักจะเข้าท่านผู้ชม
ถูกต้องครับผม
แล้วก็อยู่อยู่ตรงเขาด้วยอยู่อยู่บนเขาด้วย
ครับ ครับผม
เขาภูผา
ภูผาเหล็ก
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 ภูผาเหล็กนะคะ
นะครับ ของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ติดต่อกับสกลนคร
กาฬสินธุ์ นะคะ
ใช่ครับ
นะครับอ่า
ใช้
ตกลงธูปนี้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่ใช่ครับ
ถูกถูก
อืม
ใช่ครับใช่ไหมโอเค
ครับ โอ้ผมพันหนึ่งกำลัง
เนี่ยรถรถก็ขึ้นมานะมันต้องส่งขึ้นมาเหยียบมันตั้งแต่แรกๆเลย
ดันขึ้นมา อืม
โอ้รถถลนไปแห้งขึ้นมันอย่างนี้ดิ
คันรถ
อืม
พ่วงรถสิบล้อให้ได้สิขึ้นได้บาดนี่
ยาก สิบล้อนี่ก็ กระแทกสิบ่มีแรงเลยว่าว่าไงไป
อืม ฮะ
เออ
ค่ะ
พูดเอาเอาเอามากลับมาขึ้นพูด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 
นี่ตอนตอนขึ้นโค้ง
พูดบัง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 
ก็ยังยังไปเลี้ยวหักศอกอีกว่า พุ่นน่ะ โอ้ครับท่านผู้ชม ต้องไปเลี้ยวหักศอกขึ้น
พูดนะพูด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 จะไปหอดไฟโดนหอดมาทั้งทั้ง
แม่
ไอ้
สั้น
มันสั้นแห้งทีรีนะ
โอ้ยว่าปุ่นปุ่นหูบ่ตอนนี้อัน เอฟ ซี แล้วเมืองจังไหนเขาเขาก็แงนเมืองน้ำอยู่นั่น
เออเจ้าบ่ต้องเบิ้งหรอกไข่คอยเบิ้งใช่บางนี้นี่ รถมันขึ้นสูงแห้งดี
เดี๋ยว
อ๋อเนี่ย
ไปหันว่าสิปักทางใดออกซะเด้
อามานี่
เออ
ทางไหนล่ะ
มันทางนี้บ่
แม่นบ่ล่ะใช่ล่ะ
ปัก
มันคือเป็นยังสั้น
ปักเลยจังจังหมุน
ใจเบิ้งเบิ้งกันนะ
หมุนกล้องนมก็ได้ดอก
เอาเบิ่งดูทางใด
อืมอุ้ย
เขาจะหมุนปอง
มันห่อนแล้วมัน
ปองที่เขาเสียบ
ปักบ่ได้
อืม
ทางนี้
ทางนี้ครับ
ทางนี้บ่ลูกเสียบเลยเอา
ไม่ได้ลูกเสียบ
อืม
เออ
ไม่ต้องไปดูดกองน้ำเพลิน
อืม
อ่ะโอเค
สาธุเออเออ
อืม
โอ้แต่ว่า ศาลเพิ่นเป็นแห้ง
แม่น
คนผ่านไปผ่านมาเขาก็มาบีบแต่บอกเพิ่นสถานที่
อุ้ยอ้ำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันกินนมเลย
เฮ้ยท่านผู้ชม
เอา
เพิ่นกินนม
นมไหลเลย
นมไหลเลยท่านผู้ชม
ดูดนมเลย
เออเฮ้ยดีแม่นดี แสดงว่าคนมา
นั่นน่ะ เบิ่งลมมาพอดีเลย
ลมมาลมกระโชก
ลมแรงเลยครับท่านผู้ชม นะครับ
อุ้ยลมกระโชกมาอย่างแรงเลยท่านผู้ชม
แสดงว่าญาเพิ่นรับรู้
เดี๋ยวมากราบมาไหว้มาบอกกล่าวไปพร้อม ๆ กันนะครับผมนะใช่ละของมาเวล
โอเค
เชิบ
ตัวนี้ตัวนั้นตีตัวนี้เราตีเทียมถือเลยเจ๊ต้อยถือไว้เออ
หุ่นหุ่นรถก็ลงมาท่านผู้ชม ที่จริงเนี่ย คอยกับมีเสียวปะเสียวสันหลังอยู่อย่างนี้ เออ
แม่นมานั่งอยู่ซื่อโค้งพอดี
นั่งอยู่ซื้อของพอดี
นี่นะครับท่านผู้ชมการอ่าล่าหาหวยหรือขอโชคลาภตามศาลต่างๆ ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่าย ๆนะครับ
ครับผม
ทางทีมงานนี้ก็ดันด้นหาตามสถานที่ที่
หาของดับของดีให้
ครับ
เอฟซีทุกคนทุกคน
ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แม่น
ถือหมวกนี่ก็ถือว่าเป็นศาลใหม่เนาะ
เป็นศาลใหม่ที่เขาขอโชคขอลาภมา
ทีมงานเพิ่งมาครั้งแรก
มา มาบอกกล่าวดีกว่า กับย่ามณีอับสรหรือวงเล็บว่าย่าเพียนะครับ ผมเด้ออ่ะตั้งนะโมสามจบไปพร้อมๆกันได้อท่านผู้ชมเด้อ แขนศอกโดน
เอาโอ้ยก็ตกใจเนาะ
อ่ะ สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา
สาธุเอานุ่มอาม
สาธุ
มาวินหมดแล้ว
สาธุสาธุ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปทวีคงคามหาเทวามหาราโภมหาปุญโญเมตตากิตังมหานีมานะพุทธัสสะสวาโหมสา
สาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อยามานีอักษร หรือยาเพียมณีลูกหลานทีมงาน <coughs> ช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมปาต้อยชาแนลน้องน้ำชาแนลก็ได้เดินทางและ เหมือนมีสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้หลงทางว่าง่ายๆว่าหลงทางมื้อนี้ มาพ้อและก็มาเห็นจังได้มาสักการะกราบไหว้และก็ได้มาขอโชคขอลาภนำยามณีอักษร มื้อนี้ลูกหลาน ได้มาหาแนวทางและมาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกที่กำลังรอติดตาม ก็อยากมาขอโชคขอลาภนำยามณีอักษร ของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ยามณีอักษรโปรดเมตตาให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อยามณีอักษรเลยสา
สาธุสาธุ
ธุสาธุ
สาธุเด้อ สามตัวตรงๆเด้อ
ปังๆเนาะ
ถูกมาปักนี่เจ้าเสือจานดอกไม้ขึ้นไว้ทั้งเทิงเนาะ
อืม
เอาขวางนะ
อืม
สาธุจานดอกไม้ขึ้นถวายที่ที่ท่านนะครับ
ลมมาเลยว่างั้น
อืม เบิ่งลมลมมาใช่ไหมลม
แสดงว่ายาเพิ่นรับรู้แล้วค่ะท่านผู้ชมเออ
ลมหายแล้ว อืม
อืม
โอ้ย
อืม
อาดถูกเทียน
ไอเทียนเอ้ยจุดแล้วบ่แต่มันดับมันบ่อืมเทียน
จุดแล้วจะดับเอามาใหม่ก็ได้
จุดแล้วแต่ดับนะครับไม่เป็นไรนะครับ
บ่เป็นหยังเพราะว่าได้จุดแล้วก็ดับก็บ่เป็นหยัง
เพราะลม ถึงจุดอีกก็ต้องดับเพราะว่า
แม่นมันลม
ลม
ลมแห้งนะครับ
ลมแรง
เอานุ่มอาม
ค่ะ
หืม
เขย่าเซียมซี่ฮะ
ฮะ เหมือนมีคนเดิน
อะไร
ได้ยินเสียงนะ
แม่นแม่น
เหมือนมีคนเดินเมื่อกี้อวิน
อืม
อ่า
อ่า ได้ยินเสียงอยู่เราเรารถนี่แหละ อืม
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าตรงนี้อยู่บนบนเขานะครับ
อ่ะท่านผู้ชม ต้องดูง่ายเลย อืม
ไม้แรกออกมาแล้วครับ
เนี่ย ครั้งแรกหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่นะครับ
หมายเลขสี่ค่ะหมายแรก
สี่นะครับ อ่ะ ครั้งที่สองเด้อ อืม
ไม้ที่สอง
ไม้ที่สอง
ได้มาหมายเลขหกครับ
สี่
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 หก
สี่หก
หก
ค่ะ
อ่ารอไม้ที่สามนะครับ อืม เสียงยังวะ เดี๋ยว มันมันขึ้นยาก
อืม
เซียมซีมันขึ้นยาก อ่ะตรงๆเด้อ
ไม้ที่สามออกมานะครับ
สี่หกสาม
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 สี่หก
นะครับ
หรือว่าสี่เก้าสามนะคะ
สาม
ครับผม
ท่านผู้ชม
ค่ะ
เลขเซียมซีนะคะเอามาเก็บเลยอย่าลืม
สี่หกสามครับ
ก็สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ถูกต้องครับผมนะครับเดี๋ยวก็เอาเลขทูปมาหมดไป
ไม่ไปแล้วอ่ะ
เนอะ
นี่ได้ยินเสียงเลย
เสียงหยังอยู่เทิงหลังคา
เมียนเมียน เอียเมียน
ปองแปงปองแปง
ใกล้จะไม่หมดแล้วครับผม
ไม่หมดพอดีเลยอ่ะ
จะหมดหมดหรือยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังไม่หมดใช่ไหม
ใกล้แล้วตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง
พอดีครับปิดกล้องเขาก็
อืม
มาดูได้เลยนะครับ
เอานะครับท่านผู้ชม
หึ
เนี่ยได้ยินเสียง
ไอ้อาม
เมียง
งั้นก็ยังเสียง
พวกมาไล่ติงเอง
เฮ้ย
เอาท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
มองมองอื่นบ่ติง
พวงมาลัยที่อื่นไม่กระดิกนะตรงนี้กระดิกเองหมดเลย
ท่านผู้ชม
ตีงพวงเดียวครับท่านผู้ชมพวงมาลัย
พวงมาลัยติงเองครับเออขยับเองใช่ไหม
เออขยับเอง
แมน
ขยับเอง
นี่มองอื่นกับแฟนคือกันแต่บ่ขยับ
เออ
เออแปลกมากเลยครับ
สาธุเด้อคันย่าสิให้อีหลีก็เผยให้เห็นในเลขธูปหรือไม่ก็เลขเลขเซียมซีที่
อืม
ลูกหลานเขย่าเด้อ
เอ้าเซียมซี่ตรงตรงกับเลขถูกตัวนี้เลย
หึ
เก้า
สี่หก
เก้าสอง
สี่หกสาม
เก้าสองสี่
อืม
เก้ากับหกตัวเดียวกันเนี่ยอ่ะ
แม่น
อืม
เก้าเลขทูบไม่หมดแล้วครับท่านผู้ชมเด้อเก้าสองสี่หรือหกสองสี่
หึ
เนี่ย
เสียงคือจังคนอย่างนี้
คือจังคนยางท่านผู้ชมเหมือนเสียงได้ยินคนเหมือนเหมือนคนเดินนะเ
แม่อาม
ย่างจั่งใดอันด้านข้างหลังคือเป็นเหวลึกเลยเดะ
อาจริงๆ เออ
ข้างหลังศาลเป็นเหวลึกมาก
เอาวิแต่ว่ามีคนรู้สึกว่าขนลุกแสดงเพิ่นเพิ่นเสียให้โชคให้ลาภเฮาแน่นอน
อืม
เนี่ย
เพิ่นต้องการเองสัก
แต่ว่าเบิ่ง
บอกเนี่ยว่าคนเอาลูกเนี่ย
อย่างหนึ่ง แม่นๆครับผมไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องนะมาดูเลขทูปดีกว่าแล้วก็ดูตามจุดต่างๆที่ได้บอกกล่าวลาเพิ่น
เป็นเม็ดบอกโยมเลยครับท่านผู้ชม
แม่น
นะครับท่านผู้ชมเนาะเนาะเอาไว้นะ
ค่ะท่านผู้ชม
นะครับไปไปครับท่านผู้ชมโอเคครับ
ไปโอเคครับ
ไปค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็มาดูเลขทูปกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกันนะครับผมนะที่เนี่ย
เออ
เนี่ยศาลย่ามณีอัปสรหรือย่าเพียนะครับอืม
ตามนั้นนะคะ
แค่นี้ติงเองท่านผู้ชม
เลขธูปเก้าสอง
เห็นไหม พวงมาลัยติงเองนะครับขยับเองได้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม
เก้าสองสี่หรือว่าหกสองสี่นะคะ
อืม
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ
ผมมาไล่นะครับ
ขนลุกนะครับท่านผู้ชมนะ
พวกเดียวกับพวกรถ
เด้อ
อืม
นะครับ
ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมนะนะครับ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปนะครับท่านผู้ชม
ศาลเพิ่นอาจจะมาถวายนะครับมาถวายเพิ่นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหนองกุมาร
เก้าสองสี่นะครับ
มาส่อง
เก้าสองสี่
นะครับ
เลขเซียมซี่ได้ อิหยังก่อน
เลขเลขเซียมซีได้มา
สี่หกสาม
สี่หกสาม
สี่หกสามเลขธูปได้เก้าสองสี่นะครับ
เก้าสองสี่
แต่ละบอนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อ่ะตามนั้นนะครับ
อืมเก้าสองสี่
ทีมงานมาบ่ได้ลบหลู่นะคะมาขอโชคขอลาภมาหาแนวทาง ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน
เก้าสองสี่นะครับท่านผู้ชม
ที่ กับย่าเพียนะคะเนาะศาลย่ามณีอัปสร
คล้ายๆเป็นเก้าสองศูนย์เนาะหางสี่มันไม่มี นะครับ ตามมานะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีนะครับกับ ศาลย่ามณีอับสรหรือย่าเพียนะครับขอให้โชคดีนะครับผมนะ
ข้างหลังเป็นเหวเลยนะคะเนี่ย
อ่า นี่ โอ้ข้างหลังข้างหลังเป็นเหวเลยท่านผู้ชม นะครับ
ขอให้ท่านผู้ชม
ไป
ท่านนะคะ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเด้อ อ่า ก็ ขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมนะครับ ขอให้โชคดีมาขอศาลปู่ศาลญาศาลปู่ทุกศาลบ่ว่าจะเป็นศาลหม่องตามได้กระซามคติมาขอโชคขอลาภให้เพื่อท่านผู้ชมนะครับผมเนาะเอาท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทางทีมงานนะครับ มาวินชาแนลป้าต่อยคอมมิเซนน้องน้ำชาแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็ทางแฟนเพจนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงแล้วก็ทาง YouTube จะเป็นอ่าน้องน้ำชาแนลป้าต่อยคอมมิเซนมาวินชาแนล แล้วก็บ่าวแพ็คแล้วก็ พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับบ่าวแพ็คชาแนลด้วยนะครับผมนะขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมกันคลิปคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีครับผมสวัสดีครับ